ตอนนี้ก็จะกลับห้อง
พี่ย่าไปไหนคะ
กลับห้อง
โอ้โหนี่กลับห้อง ไกลไหม
ซื้อของเยอะมากเลย
ฮะ
สุดทองเลย
สุดเขาสุดคลองอะไรล่ะ นี่ผมลากรถมานี่ด้วยนะนี่ของกินทั้งนั้นเลย
แล้ว บ้านเต็นท์ด้วย
กระเป๋าเอามาหมดแล้ว
มีบ้านเต็นท์ด้วยตรงนี้
นี่ฮะมีทางนี้ด้วย
และมีป้ายบอกด้วยนะคุณ และเราอยู่ห้องที่หนึ่งบ้านไม้
อ่าโอเค
เดี๋ยว
เงียบมากนะครับ
จะไปให้ดูว่าบ้านจะเป็นยังไง
ข้างหลังเป็นเขา
บ้านหลังที่เราอยู่จะมีเตียงเด็กสองเตียง ชั้นสอง
อ๋อ แล้ววันนี้หนูจะนอนชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นบนเตียงเด็ก แล้วมี หลายแล้วมีไฟสวยด้วย
นี่ฮะ ที่นี่เขามีประมาณ30กว่าหลังนะครับ นี่จะเป็นโดม ส่วนเราพักเป็นแบบบ้าน
บ้านไม้สไตล์วิลเลจ
มีทั้งหมด 4หลัง
สไตล์อี ดูบ้านเต็นท์สิ
โอ้มืดแล้ว
ตอนแรก
อาราก้าครับโอ้ยกวาง คอเหนื่อย
เรามาอยู่คนเดียวไม่มีใครมาเลย เดินผ่านหน้าบ้านเรา
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีหมอกไหมแต่นี่ก็เริ่มมีแล้วนะเนี่ยดูอย่างเงี้ยเห็นปะ
ค่ะ
เห็นหมอกลางไหมทุกคนนี่
นี่ค่ะ
เนี่ยเหมือนมีหมอกลางๆนะใช่ปะ
ถ่ายรูปได้ด้วย นี่ก็เป็นบ้านนะ
นี่มุมนั่งสูบบุหรี่นั่งพักได้อะ
ถ้าจะเป็นบ้าน มีบ้านด้วยนะ
เนี่ยเปล่าว่าหมอกนะเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่
เนี่ย
แล้วสุดทางแล้ว
เริ่มเย็น อากาศเริ่มเย็น
อากาศตอนนี้ก็ประมาณ 24-25 องศานะ เหมือนเปิดแอร์
ห้าอง ข้างนอกก็น่าจะเปิดข้างนอกก็เหมือนเปิดแอร์มากเลยหน้าบ้านเรา
นี่ฮะเขามีประมาณ30หลัง
เริ่มเหนื่อย หน้าบ้านเราอะเหมือนเปิดแอร์เลย เย็น
เย็นมากครับทุกคนเนี่ยเพราะเราอยู่ตรงตีนเขาเลยนะ เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยเขาแล้วเนี่ย
เขาใหญ่
นี่คือเขาแล้วทุกคน
อยู่ที่เขาใหญ่
เราอยู่กันที่โซนนี้ครับ
นี่บ้านเรา
นี่ครับ ถึงแล้ว
บ้านเรา
นี่หลังที่เราพัก
ที่มีถุงอยู่
เหนื่อย นี่ทุกคนดู เนี่ย เดินขึ้นมาจากเนี่ย เห็นปะ
ปลาไหมนี่
นู่นอ่ะตรงนู้นอ่ะเดินมาจากตรงนู้นอ่ะ เหมือนออกกำลังกายเลย เนี่ยนี้ก็จะมีเป็นโดมนะ
หมาก็คือสู้ชีวิตมากเลย
<laughs>
มีสองคันเลย
นี่อันนี้เสบียงเรานะ ขนเสบียงมา คันแรกเป็นเสื้อผ้าคันนี้เป็นเสบียง นี่ฮะ นี่เราพักอยู่หลังเดียวนะครับ
มาครั้งแรก
ที่นี่เรา แปลกนะเรามาพักเขาใหญ่ทีไรนะ จะมีแค่ห้องเราห้องเดียวแม่งก็สองห้องแค่นั้นนะ
ปกติก็มี
ไม่หรอกเพราะว่า ชอบหนีมาวันธรรมดาครับทุกคน
นี่
เดี๋ยวผมไปถ่ายดูข้างในกันใหม่ อันนี้เดี๋ยวขนของลงก่อนครับ
หนูมานอนที่เขาใหญ่สนุกมากด้วยแล้วมี หนูนอนชั้นบน และมีไฟมีดาวด้วย มีบ้านด้วย ชอบมากเลย
ให้ดูบรรยากาศข้างนอกสิ
ร้านอาหารยังไม่ปิดเลย ร้านตรงนี้ค่ะ มีเต็นท์ด้วย
บรรยากาศข้างนอกเนาะ
บ้านเต็นท์ มีตั้ง30หลัง ร้านอาหารก็ยังไม่ปิดเลย
ชอบไหมชอบที่เขาใหญ่ไหมคะ
ชอบอยากนอนทุกวันเลย
เนี่ย
จนปิดเทอม
ป่ะนอนได้แล้วมั้ง
ตอนนี้มาวันพฤหัส
ว่ะ
ค่ะ
นอนได้แล้วมั้ง
ตาโกนดังมากเลย
ป้าไปนอน บ๊ายบายฝันดีนะคะ
บายฝันดี
อะไรก้าครับ <laughs>
กินไม่ได้
เจ็บหัว หัวโขกเลย
หาขวดกันเลย หัวแตกขึ้นมาไปโรงพยาบาลดีไหม จุ๊บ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 
อือหือ
รักขนาดนั้นโอ้ย
ทับขาน้องน้องน้องรำคาญ ทับขาน้อง
จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน ไอ้ จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ โอ้ยต่อยหน้า
อืม
ต่อยไอ้ต่อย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 
บรรยากาศข้างนอกยัง
เหมือนแคมปิ้งเลย
สวยอยู่เลย
ร้านอาหารเปิด
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะคะ
เขาใหญ่
อืม
เดินทางมาไกลมาก ไม่ใกล้บ้านเราเลย
อืม
แล้วพอเราเดินมา ครึ่งทาง ก็จะถึงแล้วก็ ป๋าบอกว่าอยู่ที่สระบุรี
ค่ะ อาราก้า เดี๋ยวเป็นลมนะลูกดมผ้าเน่าฟีย่า เอ้าน้องสลบแล้ว โอ้โหดูดิ
ไอเลย
โอ้โหเหม็น
นี่ครับข้างล่างมีไม่นอน
เกือบไม่ได้ถ่าย
ขึ้นไปนอนข้างบน
ข้าง
ไหนไปดูข้างบนสิ
บนห้องเด็ก
วันนี้คืนนี้หนูนอนข้างบนเหรอ
ค่ะ
อาราก้านอนข้างบนเหรอลูกวันนี้
มีของกินมีของกินด้วย
ฮะ
มีของกินด้วย
วันนี้ขึ้นมานอนข้างบนกันนะครับวันนี้นี่
มีของกินด้วย
โอ้โห อาราก้าครับ อาราก้าครับนอนข้างบนเหรอลูก โอ้ข้างบนทุกคนมีดาวด้วยครับเนี่ย
แล้ว
ที่ปรับอากาศมีดาวด้วย
มีดอกไม้ด้วยแล้วมีบ้านด้วย
อ๋อมีไหน
มีดาวมีดอกไม้มีใบไม้มีบ้าน
ข้างล่างมีไม่นอนนอนข้างบนดูบรรยากาศ
มี
โอ้กระจกไม่ได้เช็ดนะครับมองไม่เห็น
ตรงนี้ไม่ต้องนอนไม่มีใครนอนเลย
นี่นะ ข้างล่างไม่นอนนะครับ
ไม่ต้องนอนเลย
ไปดูนู้นครับ
ระวังของด้วยนะ
มืดไหม มืดครับมองไม่เห็นครับข้างนอก
มืดตึ๊บเลย
มืดตื้อเลย
เพราะร้านอาหารปิดแล้ว
ไม่เห็นอะไรเลย
ร้านอาหารปิดแล้ว
โอเค นอนข้างบนใช่ไหมลูกวันนี้
ร้านอาหารจะปิด3 ทุ่ม
อ๋อไป3 ทุ่มแล้วหนูวันนี้หนูจะนอนกี่โมง ทีนี้หนูจะนอนกี่โมง
นอน
<laughs> ตอบไม่ได้เหรอ
เที่ยง
เที่ยงคืนเลยเหรอ
นี่หนึ่งไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูนะครับว่าจะมีหมอกไหม อันนี้บ๊ายบาย
เพราะว่า ตอนมาจะเหมือนมีหมอกเลย
โอเคเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบาย อร่อยไหมคะ
อร่อยเรียบ
ได้อะไรมาบ้าง ซีเรียล
อย่างเลย
น้ำย่างเลยโอ้ แล้วมีอะไรมี
ขนมปังด้วยและมีของน้องด้วย
อื
ต้
ม
มไก่แล้วก็
ฮะ
ซีเรียล
โจ๊กไก่ใช่ไหมฮะ
แล้วก็นม
เมื่อคืนหลับสบายไหม
สบายเลย พอตอนเช้าตื่นช้า
อืม หนูตื่นกี่โมง
ตอนไปโรงเรียนก็ตื่น9 โมง 7 โมง 8 โมง
<laughs> ไม่เป็นเวลาใช่ไหม อืม
บางวันก็ตื่น10
ก็
โมงเลยทีเดียว
โอเคขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบาย
รถ
ไหวไหมลูก
ไหว
ไหวก็มา
ไม่ได้กลับบ้านนะเนี่ย
<laughs> ไปไหนต่อ
ไปต่อ
หนูเขียนไหวเปล่า
ไปด้วย
นี่เป็นไงติดเขาเลยใช่ไหมวันนี้ เมื่อคืนนอนติด
ไปต่อ
ทำที่คาดผมดีๆสิลูก
เริ่มไป
หนูเข็นไหวเปล่า
ไหว
คันนี้อันนี้ติดแล้วเดี๋ยวมันจะเข็นยาวๆนะ ลงแล้ว คนละคันครับ
ว้า
<laughs> ค่อยๆไม่ต้องรีบลูกค่อยๆให้ป๋าเข็นมาก่อน
จะชน
นะ
ขาแล้ว
นู่นครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ
ว้าย
ไกลไหมทุกคน ถ้าไม่มีรถเข็นนี่แย่เลยนะ
ว้ามันไว
บรรยากาศดีมาก
ว้ายจะชนแล้ว
ค่อยๆไม่ต้องรีบลูก นี่หนูดักไว้เหมือนป๋าดิเนี่ยป๋าเข็นอย่างนี้ หนูดูป๋านี่ เฟียขา เนี่ยเอามันขึ้นเนี่ยเอาอันเนี้ยขึ้น ช้าๆเบรกก่อนเอาขึ้นเอาขึ้นก่อน
มันติดอ่ะ
เอาล็อกไว้งั้น ล็อกไว้เหมือนป๋าเนี่ย แล้วโยกมันมาหน่อยเดี๋ยวก่อนสิก็ให้ป๋าไปก่อนสิ จะได้กันหนูได้ ค่อยๆมา
เนี่ย
ใช่ไหม อันนี้ฮะเราพักกันห้องแรกนี่นะนี่ห้องแรกนี่ <laughs> ค่อยๆดึงออกมาเลยก็ได้ค่ะ ได้ไหม อ่า เหนื่อยยัง
ยัง ไปสุดทางเลยและจะถ่ายไปถึงจุดที่เราต้องการเลย
เหนื่อยแล้ว
โอ้ย
<laughs> ไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะครับเนาะ ลูกสาวอยากช่วยครับ
มีข้าวมาด้วย
ข้าวมาแล้วมีแรงแล้ว
เริ่มเลย
ค่อยๆ โอ้ค่อยๆฮะเก่งมากเลยแข็งแรงมาก
ดูด้วย
ช่วยป๋าดูข้างหน้าด้วยนะ
ด้วย
<laughs> ค่อยๆหนูไม่ต้องรีบเลยลูก ช้า
ไอ้
ๆค่อยๆค่อยๆ <laughs> เอามายืนข้างหน้าก่อนยืนข้างหน้าก่อนป๋ากันให้อ่ะ มายืนข้างหน้าก่อน เออ หนูค่อยๆจับอย่างนี้มันไหลนี่เวลาเบรกก็เบรกอย่างนี้ ใช่ไหม
ว้าย
นี่เดี๋ยวป๋าคอยกันให้ปล่อยมาเลยค่อยๆ ป๋ากันให้
โอ้ยโอ้ย
<laughs> เข้าป่าแล้วลูก ค่อยๆช้าๆช้าๆเดี๋ยวป๋ากันให้
ขนม นี่ ว้าย
ฮะ
เกือบติด
ฮะ ไหน <laughs> เกือบติดเลยเหรอ
ไม่รู้น้ำผุดอยู่ไหน
อยู่ใกล้ๆนี่แหละลูก
เนี่ย ทางเข้าน้ำผุด
เอาเซเซ
นี่เลย
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถนะครับเขียนก่อน
โอ้ย